อุ้ยงา งามีประโยชน์มากจริงๆนะคะ เห็นเขามาทำใส่อาหารหลายอย่าง แล้วก็ใส่ในขนมด้วย แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างล่ะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมานำเสนอในเรื่องของงาค่ะ งาก็มีประโยชน์มากเลย เชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ งาขาว งาขาวเม็ดเล็กๆ แต่สรรพคุณและประโยชน์เขาไม่ได้เล็กอย่างที่เห็นเลยนะคะ หากจะพูดถึงงาขาว เชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกคุ้นเคยกับธัญพืชเม็ดเล็กๆนี้เป็นอย่างดี อาจจะเป็นเพราะว่างา คือหนึ่งในวัตถุดิบการปรุงอาหารทั้งคาวหวาน จะหมักเนื้อทีก็ใช้งา จะแต่งหน้าขนมหวานทีก็ต้องโรยด้วยงา เราเลยไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไม เราถึงผูกพันกันรับประทานงามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่เราเห็นกันอยู่ชัดเจนก็คือ ถ้าในขนมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้งาขาวนะคะ งาขาวเป็นงาที่มีกลิ่นหอม ยิ่งถ้าเราคั่วกับไฟอ่อนๆจะยิ่งหอม โดยรสชาติของงานี้จะออกหวานอ่อนๆ แล้วก็มันเล็กน้อย จึงเหมาะกับการนำมาเพิ่มความพิเศษให้กับอาหารแทบทุกประเภท นอกจากนั้น ปัจจุบันนะคะ งาขาวได้ถูกนำมาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์หลายชนิด เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันงา ยาสลายไขมัน รวมไปถึงอาหารเสริมชนิดผงที่ชงดื่ม สำหรับคนที่ขาดแคลเซียม แล้วก็ต้องการบำรุงร่างกาย ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ย พี่ปลาได้พูดถึงงาดำแล้วนะคะ เราก็ได้ทราบประโยชน์ที่ชัดเจนของงาดำแล้ว สำหรับในคลิปนี้ พี่ปลาจะพูดถึงเรื่องงาขาวนะคะ คุณประโยชน์ดีๆของงาขาว เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง งาขาว งาขาวจะมีแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสสูง ถือเป็นสุดยอดธัญพืชเลยนะคะ ที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน อย่างแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัส โดยข้อมูลทางโภชนาการเขาระบุชัดเจนเลยว่า งาขาวมีปริมาณของแคลเซียมมากกว่านมวัวถึงหกเท่าเลยนะคะ อืม ฟังดูแล้วน่าทานเลยใช่ไหมคะ นอกจากนั้น ยังมีมากกว่าผักหลายๆชนิดถึง ยี่สิบ เท่าเลยทีเดียว ดังนั้นผู้ที่รับประทานงาเป็นประจำ จะมีอัตราเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนน้อยกว่าคนทั่วไป แล้วก็ยังมีกระดูกและฟันที่แข็งแรง ไม่เปราะหรือแตกหักง่ายด้วยนะคะ สอง ประโยชน์ของงาขาวอันนี้สำคัญเลย ช่วยชะลอริ้วรอยบนใบหน้า วิตามินอีจากงาขาวเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่คงความอ่อนเยาว์ให้กับผิวหน้า แล้วก็ผิวกายของสาวๆนะคะ โดยวิตามินอี จะเป็นตัวกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนภายในร่างกาย ช่วยลดรอยย่นและร่องลึกได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังทำให้ผิวชุ่มชื่นไม่แห้งกร้าน ดังนั้นคุณสมบัติข้อนี้เองของงาขาว ทำให้ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะนำงาขาวมาผสมกับทรีทเมนต์เพื่อใช้มาร์กหน้าคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิว เห็นไหมคะ ขนมต่างๆที่เขาใส่งาขาวทานนะคะ เพราะจะช่วยชะลอผิวหน้าของเราได้เป็นอย่างดี สาม ประโยชน์ของงาขาวช่วยให้เราหลับลึก เชื่อว่าหลายคนนะคะ คงเคยเผชิญกับอาการนอนไม่หลับ บางคนนี่ก็บอกได้เลยว่าหลับไม่ได้เลยนะคะ ตอนกลางคืน ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะมีอาการเครียด แล้วเป็นไงคะ ร่างกายก็อ่อนเพลีย อาการนอนไม่หลับเนี่ยหลายคนเนี่ยมักเกิดจากความเครียดค่ะ และพักผ่อนไม่เป็นเวลา ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาก็คือหลายคนก็จะส่งผลด้วยการที่ว่าเขาทานยานอนหลับค่ะ ก็จะมีผลต่อร่างกายในระยะยาว ดังนั้นนะคะ ผู้ที่รักสุขภาพหลายคน จึงเปลี่ยนมาเป็นดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของงาก่อนนอนแทน เนื่องจากในงาจะมีวิตามินบี โดยวิตามินบีนี้จะบำรุงระบบประสาท ทำให้ระบบประสาทที่ทำงานดีขึ้น แล้วก็ลดอาการตึงเครียดของสมอง ก็เลยทำให้เราหลับสบายค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเรารับประทานนี้เป็นเราก็ไม่ต้องทานยานอนหลับนะคะ สี่ สรรพคุณของงาขาว ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ดี ในงาขาวจะมีน้ำมันค่อนข้างมากนะคะ เขาจึงนิยมนำมาสกัดเพื่อทำน้ำมันงา ในกระบวนการสกัดนั้นเราจะได้ไขมันไม่อิ่มตัว ที่เป็นแบบชนิดดีทั้งโอเมก้าสามและโอเมก้าหก ที่สามารถลดคอเลสเตอรอลและไขมันที่เกาะตามหลอดเลือดได้ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าตอนนี้นะคะที่พูดในทุกๆคลิปเลย คือปัญหาของคอเลสเตอรอลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง ซึ่งจะส่งผลต่อหัวใจ แล้วก็บางครั้งไปที่สมองด้วยนะคะ หลายคนที่จะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานของหัวใจและก็สมอง ก็เนื่องจาก ไขมันในเลือดสูงค่ะ ดังนั้น การรับประทานน้ำมันงาจึงถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจได้เป็นอย่างดี อย่าลืมนะคะ สำคัญมากเลย ห้า งาขาวมีสรรพคุณช่วยคลายกล้ามเนื้อ นอกจากรับประทานแล้ว งาขาวยังถูกนำมาเป็นวัตถุดิบในการสปาผิวและก็เส้นผมอีกด้วย โดยการใช้น้ำมันงานะคะ ผสมกับครีมนวดผมหรือทรีทเมนต์ชโลมหลังสระ จะช่วยให้ผมดกดำ แล้วก็ลดอาการแตกปลายได้ดี เนื่องจากในงามีโปรตีนที่จะช่วยเข้าไปฟื้นฟูเส้นผมที่แห้งกร้าน ให้กลับมามีชีวิตชีวา ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ งาขาวในรูปแบบของน้ำมันงา ยังถูกนำมาใช้ในวงการสปาเพื่อสุขภาพอีกด้วย โดยการใช้น้ำมันงานวดตัวก่อนอาบน้ำก็บอกว่าดีมากเลยค่ะ ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้หลายคนทำงานแล้วเป็นไงคะ อาการออฟฟิศซินโดรม บางคนปวดหลัง ปวดตามกล้ามเนื้อมากมาย เขาก็ต้องมาใช้การนวดนะคะ ซึ่งเขาบอกเลยว่าน้ำมันงาเนี่ย ถ้านวดตัวก่อนอาบน้ำ จะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ช่วยปรับสมดุลของระบบฮอร์โมน คลายอาการปวดเมื่อย ลดอาการปวดตามข้อ แล้วป้องกันโรคเหน็บชาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ประโยชน์ของงาขาวในเรื่องด้านสุขภาพอื่นๆ และก็ในเรื่องของอาหาร ก็ยังมีดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง งาขาวใช้เป็นส่วนผสมของขนมหวาน อาทิกระยาสารท ใช้ตกแต่งขนมปังหรือขนมต่างๆ อย่างแฮมเบอร์เกอร์ที่เราเห็นใช่ไหมคะ เขาก็จะโรยด้วยงาขาวขนมปังหลายอย่างเลย แม้แต่ขนมไทย ที่เขาโรยด้วยงาขาวนี่น่าทานมากแล้วก็อร่อย เวลาเคี้ยวนี่จะหอมใช่ค่ะ สอง งาขาวใช้สกัดน้ำมันงา สำหรับใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆดังนี้ สองจุดหนึ่ง ใช้สำหรับประกอบอาหาร โดยเฉพาะอาหารจำพวกทอดต่างๆ สองจุดสอง ใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารเสริม สองจุดสาม ใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง อาทิครีมบำรุงผิว น้ำหอม แล้วก็สบู่เป็นต้น สองจุดสี่ ใช้ในอุตสาหกรรมยาและอาหาร อาทิใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตช็อกโกแลต การผลิตเนยเทียมเป็นต้น สองจุดห้า ใช้เป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ สองจุดหก ใช้ทารักษาแผลได้นะคะ สองจุดเจ็ด ใช้ชโลมผม ช่วยให้ผมนี่มันเงาแล้วก็สวยเลยค่ะ สองจุดแปด ใช้ทารักษาโรคผิวหนังแล้วก็ผดผื่น เห็นไหมคะ งาขาวนี้ก็มีประโยชน์มากมายเลย อย่างที่บอกนะคะ พี่ปลาอยากจะพูดเลยว่า เวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์หรือใช้อะไรต่างๆ หรือวัตถุดิบต่างๆ เราต้องเข้าใจ ในคลิปของงาดำที่พี่ปลาทำไปก็จะชัดเจนเลยว่างาดำมีประโยชน์อะไรบ้าง ส่วนในเรื่องของงาขาวก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบทานงาดำหรืองาขาวก็คงจะเข้าใจแล้วว่า สองอย่างนี้เขามีความแตกต่างกันอย่างไร คราวนี้มาดูเลยนะคะว่า เราจะทานงาขาวอย่างไร ให้ได้สุขภาพที่ดี จากข้อมูลข้างต้นจะเห็นได้ว่า งาขาวเม็ดเล็กๆแต่คุณประโยชน์เขาไม่เล็กเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตามหลักโภชนาการแล้ว งาขาวจะให้สารอาหารที่น้อยกว่างาดำ แต่ก็ถือว่าเป็นธัญพืชอีกชนิดหนึ่งที่หาง่ายราคาถูก แล้วก็มีประโยชน์ควรค่าแก่การรับประทานเพื่อสุขภาพในทุกๆวัน อย่างไรก็ตาม ในการเลือกซื้องาขาวนะคะ ตามท้องตลาดเนี่ย ผู้ซื้อก็ต้องสังเกตให้ดีว่าเป็นงาขาวที่เขาผลิตมานานหรืออย่างอันนี้เน้นเลยนะคะ เวลาที่เราซื้ออาหารหรือซื้อวัตถุดิบต่างๆ เราต้องดูให้ดีเลย ว่าเป็นงาที่เขาผลิตมานานหรือยัง แล้วก็มีสารปนเปื้อนจำพวกราหรือเศษผงต่างๆไหม นอกจากนี้ หากอยากใช้งาคั่ว ก็เลือกร้านที่คั่วใหม่ๆนะคะ และที่ดีมากเลยพี่ปลาบอกคั่วเองดีกว่านะคะ เราจะได้งาที่สะอาดปราศจากเชื้อโรค คือไม่ได้เก็บไว้นานแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเชื้อรา มาทำอาหารก็จะอร่อยมากเลยนะคะ อย่างที่บอกเลยว่า สรรพคุณและประโยชน์ของงาขาวเนี่ยมีมากมายเลย วันนี้เรามารับประทานงาขาวกันนะคะ เพื่อเตรียมสุขภาพของเราให้แข็งแรง เตรียมเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกัน มาเป็นครอบครัวสุขภาพกับพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย <laughs>